ยเนาะเขาบอกเขาเตือนตัวแล้วโตนี่ถือผีหกโตสิงจิตสิงใจ โตหูอยู่บ่ผีที่หนึ่งนี่ชอบดื่มสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีที่สองนี่ชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน ผีที่สามชอบดูการละเล่น ไม่ละเว้นบาขับละครโขน ผีที่สี่คบคนชั่วมั่วกับโจรหนีไม่พ้นอาญาตาแผ่นดิน ผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตร สารพัดถั่วโปไฮโลสิ้น ผีที่หกเกียจค้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผีอับปีเอ้ย ผีหกตัวเนี่ยอยู่นะมึงเบัดเลย เฮ้าเนี่ยสิให้โอกาสโตเทือสุดท้าย ต่อไปเนี่ยสิบ่บอกบ่สอนแล้ว ถ้าโตยังเฮ็ด โตสัมมาเล่เท่เมาจังซี่เนี่ยนะ มึงก็ไปตายซะ เพราะกูนี่โมเมนพอมึง อันนี้ เงินห้าร้อยนี่ไปกินเขาวจำไว้ ทุกเพิ่นบ่ว่าดี มีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลาน เงินมีหนาสด เงินหมดหนาแหงมาหากู มื้ออื่นพร้อมมาทำงาน สัวหลายมึงนี่
ขอบคุณหลายๆครับผม